สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพลิน Arduino กลุ่ม Idol Thailand ช่อง Invest Techno ตัวนี้โปรแกรมเดิม บอร์ดเดิม เพิ่มเติมคือเงื่อนไขการเช็คขึ้นมา ตัวนี้ผมเพิ่มเป็นสามารถบันทึกบัตรได้ สามพันห้าร้อย ใบ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่า <laughs> มีบัตรแค่ สามสี่ ใบ เงื่อนไขตัวนี้ที่เพิ่มมาคือมีรีเลย์รีเลย์มีอยู่แล้ว เงื่อนไขที่เพิ่มมาก็คือตัวนี้มีปุ่มเปิดปิดจากภายนอกไอ้จากภายใน ตัวนี้สมมุติเป็นเซนเซอร์ มีเซนเซอร์ผ่าน รีเลย์จะปิดทันที แล้วก็ตัวนี้มีโหมด setup ผ่าน ยู อาร์ สอง ผ่าน ยู อาร์ สอง มาคอมมาทาง COM port ตรงนี้นะครับ เราก็ไปดูการ setup ทุกอย่างที่การเข้าค่าต่างๆจะขึ้นบนนี้ด้วย แสดงบนนี้ด้วย แสดงบน ยู อาร์ สอง ด้วย ตอนนี้โปรแกรมก็เขียนมาจำลองตัว Serial Port นะครับ เราจะ setup แล้วก็ส่งข้อความ setup ไป มันก็จะให้ขึ้นใส่ password แล้วก็ใส่ password เข้าไป พอใส่ password ผ่าน มันก็จะเข้าเมนูตัว setup บัตรต่างๆ มี add card remove card view card exit นะครับ เราจะ add ก็ใส่ add เข้าไป แต่เราดูก่อนได้ สาม ดู view card ก่อน number หนึ่ง โอเค มีการ์ดนี้อยู่นะครับ แล้วก็ สอง ลบการ์ดทิ้งก็คือการ์ดที่เราเรา add เข้าไป ลบทิ้งไป ก็สแกน มันก็บอกว่าจะลบลบทิ้ง อ่า ลบคนละอันกัน อ่ะ อันนี้ เอาใหม่ สอง ลบทิ้งละ แล้วก็วิวดู อันที่หนึ่งมีไหม อันที่หนึ่งยังมีสอง รีมูฟอันที่หนึ่งอันไหน ไม่ใช่ สอง รีมูฟให้หมดก็ได้ครับ รีมูฟให้หมด ก็วิวดู ไม่มีแล้วนะครับ invalid ละ โอเค add เข้าไปใหม่ หนึ่ง add ไปเบอร์เดียวพอแล้วกันครับ แล้วก็วิวดู สาม number หนึ่ง อ่าโอเค ขึ้นละ ก็คือตรงนี้ การ์ดที่เรา add เข้าไป แล้วก็ exit เลย อ่า exit นะครับ ตัวนี้หน้าจอก็จะมีขึ้นทั้งหมดในการ add การ์ดต่างๆ add card remove card มันก็จะมีแสดงหน้าจอ เรามาดูผลการสแกน สแกนบัตรเจิ้ง รีเลย์เปิด ตัวนี้ถือว่าให้มันเป็นรีเลย์เปิดแล้วกันนะครับ แอล อี ดี ดับละอ่า เราจิบกลับมันอยู่ ไม่เป็นไร เพราะว่าเข้ารีเลย์มันจะกลับอยู่แล้ว อ่า รีเลย์ off ละ มันจะ off ภายใน สิบ วิ ในกรณีที่เรามาจากด้านในภายในประตู เรากดเปิดรีเลย์นะครับ และถ้ามีเซ็นเซอร์ ผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บ รีเลย์ off off ทันที รีเลย์มันจะ off ทันที หรือเราถ้ามี เรากดจากภายนอกเข้ามา กดบัตร เอาบัตรกดเข้ามา พอผ่านเซ็นเซอร์ ปึ้ง รีเลย์ off ทันที รีเลย์นี้จะหน่วงไว้ สิบ วินาทีถึงจะ off แต่ถ้ามีเซ็นเซอร์ตัวนี้ผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้มา มันก็จะ off ให้ทันที เงื่อนไขตัวนี้นะครับ เงื่อนไข สาม อันนี้รีเลย์ปุ่มเปิดปิดภายใน แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ที่เพิ่มเข้าไป จากบอร์ดตัวนี้ครับ มี connector ไอ โอ ไว้เหลือไว้ให้ครับ สามารถ jump ใส่ใช้ connector jump pair สาย pair เข้าไปได้เลยสำหรับเจ้าบอร์ด TFT SHOW TEXT ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่ใช่กดแชร์ให้กับกลุ่ม Arduino ของพวกเราด้วยและทางช่อง AMS Techno นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ